โอเคครับ สวัสดีคนด้วยนะครับพอผมพี่เกมอากาศนะครับวันนี้เกม PB นะครับผมซึ่ง วันนี้เป็นของน้องอะไรวะ เดี๋ยว รีบนะฮะช่วงนี้รีบมา น้องเขาให้รีวิวปืนนะปืนคริส คอปเปอร์เบรกนะครับผม ไปพิพิธภัณฑ์บ้านไทยก็ เหมือนเอียนด่านนี้ โอ้จะแตกแล้ว อ๋อนี่มันแฟงเบดอินเฟอร์โนลายสวยจังเลย คือ อะไรดีวะ โอ้ โอ้เข้าไปในรัง เข้าไปในรังเลยนะ จะมีเป็นคูพิษกับคัพเปอร์เบรกนะครับผมสองปืนฮะ หล่อสุดใน3โลกเลยมันจะดาว2ดาวนี่หว่า แล้วก็ <coughs> ใครไม่ชอบก็ปิดไปเลยนะครับผมเพราะว่า ได้ไปยืมน้องเขามาแล้วนะครับ น้องเขาให้มารีวิวนะครับผมใครมาบ่นว่าเอ้ยเล่นเสียไอดงไอดีสถิติ อะไรก็เรื่องของคุณครับไม่อยากดูก็ปิดไปเลยครับผม วิวสำคัญไหมสำคัญครับแต่ว่าถ้า ยอมเสียพวกคุณคนที่แบบคนเกลียดไปเพื่อเอาคนดีเข้ามาก็ดี กว่า ใจทำไม แคร์ทำไมแค่คนเดียว คนส่วนมากเขาชอบเขาอยากดูเขาก็ดูครับ ใครไม่ชอบก็กด unsub ไปได้นะครับ Triple kill เลือดเหลือซ้ำบุกแม่งเลย เอา ต่างคนต่างยิงกันไม่โดน เอา 10-5นะครับผม 10-5 อ๋อเฮีย อันนี้ไม่เอา โอ้โหลึกเลย เอาละเอาละโอเคชนะแล้วมั้ง เรียบร้อยครับผม มาสักเกม ถอยมาก่อนครับถอยมาก่อน Crackdown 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 เฉย พิพิธภัณฑ์บ้านไทยเล่นจนเอียนอะ เซิร์ฟใหม่โอ้เซิร์ฟเต็ม <coughs> เซิร์ฟเต็มนะฮะ เจ็บคอครับเจ็บคอเป็นหวัด เต็มหมดเลย เต็มอีก มา กลัวทำไม รับละ เดี๋ยวจะธรรมดาเนาะ สังงั้น เอ้าทำไมไม่ได้คิววะ เอ้าเมื่อกี้มันไม่ได้คิว เดี๋ยว ก่อนหน้านี้งงยิงไป เน็ตมันแหลกมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ go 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 โอ้โหจะยิงใครวะ โอ้โหนี่มันเอาจริงๆวะเฮ้ย ไปละ6-1วะเฮ้ย เอาเรื่องครับเอาเรื่อง หรือว่าเราแหลกมันยิงไม่โดนวะไม่ดิแต่เน็ตเราเต็มดิมันจะนี่ได้ไง โอ้ มีระเบิดได้ไงวะอ๋อมีระเบิด ใจครับตกใจ บุ้ม เลือดเขียวอ่ะทำไมถึงเป็นเลือดเขียววะพับได้เหรอ โอ้ยเหี้ยแม่งยิงหัว สาดเอ้ย ไอ้นี่แม่งยิงไม่เคยโดนมันตายแค่หนึ่งไม่ใช่ไม่เคยโดนแต่ยิงตายแค่ครั้งเดียว มันเป็นอะไรเนี่ย What the fuck is this เมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ยท่านยิงมันไม่โดนได้ยังไงวะ ฮะ ฮะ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 
Double kill.
ยิงไม่โดนเป็นได้ยังไงกันเนี่ย มาตาฟากา โมโตฟาโก อ๋อ เข้าที่หน้า โว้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 ทีมเรามันเอาแล้วครับ มองไม่เห็น เดี๋ยวเริ่มยิงใครไม่โดนแล้ววะ เดี๋ยว เอาละเอาละ ตอนแค่แต้มห่าง3ครับ
Double kill.
ไอเนี่ย โหดมากครับโหดยอมรับจริงๆคนที่เขาโหด เฮ้ยแซงได้ไงวะ อ้าวแล้วมาเดินเบียดทำไมวะ
Double kill. Triple kill.
โอ้ย gaming อีกแล้ว gaming gaming ฮึชอ ไม่เราจะไม่แพ้ โอ้ยอะไรวะเดี๋ยว90แล้วจะ90แล้วอีกแค่2ตัวนำสินำสินำสิโอ้ my god ไม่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  ไม่ไม่มันต้องไม่เป็นอย่างนี้
Mass kill.
สวย
Triple kill.
โอ้ยมันไม่ตาย เออโอ้มือไม้สั่นสั่นสั่น 5 4 3 2 1 0
Red team win.
ปะดำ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  ปะดำ ตุดุมตุดุม โอเคครับก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหรือกดติดตามนะสำหรับคนที่มาดูใหม่นะครับผมโอเคเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าเรื่องผิดพลาดหรือกล่าวประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ